นี่ครับพรรคก้าวไกลมันจะยื่นยุบกอรมนแล้ว <laughs> นะกอรมนก็คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับ มีหน้าที่นะดูแลไอ้พวกคอมมิวนิสต์นั่นแหละ ว่าง่ายๆนะครับก็คือดูแลความรักษาความมั่นคงภายในนะก็คือพรรคกอรมนเนี่ยมีมานานแล้วครับ นะมีมาเนี่ยก็เพื่อมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการ ดูแลว่าเอ้ยมันมีพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยเคลื่อนไหว นะเคลื่อนไหวอะไรนะคอย นะครับ เคลื่อนไหวมีแกนนำอะไรหรือเปล่าก็เปลี่ยนรูปแบบมาเรื่อยๆจน มายุคปัจจุบันก็เปลี่ยนมารูปแบบของ ดูแลความมั่นคงภายในก็ในเรื่องของภาคตรงภาคใต้อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าไอ้พวกคอมมิวนิสต์เนี่ยนะมันเปลี่ยนรูปแบบมาครับนะมันเปลี่ยนรูปแบบความเคลื่อนไหวมัน ไม่นึกว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกคอมมิวนิสต์เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบความเคลื่อนไหวเป็นเรื่องในเรื่องของพรรคการเมืองครับ นะ พรรคการเมืองที่มันคอยเคลื่อนไหวในเรื่องของไอ้คอมมิวนิสต์2475นะ เห็นไหมมันมาเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนวันชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นโทรหาปีดีอย่างเงี้ยไอ้ช่ออย่างเงี้ยโทรหาปีดีอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันคือมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา นอกจากนั้นมันก็จะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการล้มล้างสถาบันนี่คือเป้าหมายหลักเป้าหมายใหญ่ของไอ้พวกคอมมิวนิสต์นะครับ นะ คอมมิวนิสต์มันต้องการจะล้มล้างสถาบันมันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะ มันก็เคลื่อนไหวปัจจุบันนี้มันก็เคลื่อนไหวมานะครับแล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีโอ้โหคนเนี่ยที่มันไม่รู้ทันเนี่ยมันก็หลงเชื่อไอ้พรรคคอมมิวนิสต์พวกเนี้ยเยอะแยะมากมาย นะ นะครับไอ้พรรค3นิ้วนี่แหละไอ้พรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละ ไอ้ตัวดีเลยเนี่ยนะ นะครับคนก็หลงเชื่อมันเฮ้ยคิดว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่คิดว่าเป็นพรรคที่มันอะไรแต่จริงๆไม่ใช่เลยเนื้อแท้มันคือนะดำเนินการตามรอยคณะราษฎร2475มีแค่นั้นจริงๆนะครับคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้ทันก็หลงไปเป็นพวกมันซะเยอะแยะเลย นะ มันก็เลยต้องการที่จะล้มเลิกกรมน.นะครับนี่มันเขียนหนังสือร่างไปจะยกเลิกกอรมนแล้วเห็นไหม นะก็ต้องคัดค้านนะครับช่วยกันคัดค้านว่าอย่าให้มันยกเลิกได้สำเร็จถ้ามันยกเลิกสำเร็จนะมันก็จะโอ้โห ลุกคืบต่อไปเรื่อยๆมันก็จะยกเลิกอันนั้นอันนี้อันนี้นี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ นะมันก็ชอบอ้างบอกเอ้ยกอรมนตั้งมาทำไมตั้งไม่มีประโยชน์หรอกตั้งมาแล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณตั้งมาแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับภาคใต้อย่างเงี้ยสมมติ นะ มันต้องการที่จะด้อยค่ามันต้องการที่จะอะไรนะครับเห็นไหม นี่ นะถ้ามันยกเลิกสำเร็จได้นะโอ้โหรับรองว่ามันจะยิ่ง เผยแพร่นะครับลัทธิ3นิ้วนี้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนี่ขนาดมีกอรมนนะมันยังเผยแพร่ได้ขนาดนี้ถ้าไม่มีแล้วมันจะขนาดไหน นะกอรมนก็ต้องมีหน้าที่เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับ ไว้คอยแจ้งความไว้คอย เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้แจ้ง112เอาไว้แจ้งอะไรพวกนี้คนพวกนี้แหละ นะ ไว้เป็นหน่วยงานที่แบบ นะเอาไว้ แจ้งความอะไรคนพวกนี้ นะครับ แหมถ้ายกเลิกได้นี่โอ้โห สบายเลยตัวใครตัวมันเลยนะฮะ นี่ครับมันจะยกเลิกกอรมนแล้วนะ มันยื่นกฎหมายมันยื่นร่างไปประธานสภาแล้ว นะโอ้โห เอาละสิครับพี่น้องทำไงดีครับเนี่ยถ้ามันยกเลิกได้เนี่ยนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ